เออนั่นแหละตัวนี้แหละต้องตัวนี้ ค่อยลำมันๆหน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละเออลำ
ฮัลโหล
ฮัลโหล บูมมีอะไรเปล่า
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านายลืมอ่ะ
ลืมอะไรวะ ก็เรื่องตังก็โอนคืนไปแล้วไงสลิปไม่ใช่หรอ
ก็ที่มิวไปแข่งการ์ดไงรอบ final turn อ่ะ
เออลืมเลยว่ะวันนี้นี่ว่ะ
เออดิเนี่ยจะถึงบ้านนายแล้วรีบเตรียมตัวเลย
เออได้เพื่อนโอเค ได้เดี๋ยวเตรียมตัวเลย ถึงแล้วเนาะ
อ่ะต้นน้ำ
อ้าวพ่อครับมีอะไรครับ
เอ้า ก็วันนี้จะไปตกปลาไงลูก
เออพ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ฮัลโหลไอ้บูมพ่อเราชวนไปตกปลาว่ะเอาไงดีวะ
นายก็บอกพ่อไปดิว่าปวดท้องหรืออะไรก็ได้
เออได้เพื่อนได้
เอ้า ต้นน้ำ
ฮะ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
อ๋อคือไอ้บูมมันปวดท้องอ่ะพ่อผมก็ต้องพามันไป หาหมอที่คลินิกผมเลยต้องไปช่วยมันก่อน
ให้พ่อไปด้วยไหม
ไม่ต้องครับพ่อตกปลาเลยผมไปกับบูมสองคนได้
งั้น ดูแลตัวเองดีๆลูกพ่อไปตกปลาก่อน
ครับครับพ่อ เฮ้ยบูมเรียบร้อยแล้วว่ะเพื่อน ไปเพื่อน
เอ้ย
ฉันน่ะเหรอ ก็อยู่บ้านนี่แหละ บูมอะเหรอ อ๋อ บูมเขาไปติวหนังสือ เขาอะขยันจะตาย เออ ไม่ค่อยมีอะไรกินหรอก ก็ไข่เจียวนี่แหละ อ้า อุ้ยหมากัด
โอ้ต้นน้ำทำไมรีบกลับวะเหลืออีกตั้งรอบหนึ่ง
โอ้ยก็เราลืมไม่ข้าวน้องมาเรียกว่าเลี้ยงอะดิ ไอ้บูมเล่นแต่มือถือ
อ้าวเราก็ต้องหาข้าวดิวะ
เออ
เฮ้ยไอ้น้ำ
อะไรวะ
แม่เราโดนหมากัดว่ะ
เออบูมแล้วแม่นายโดนกัดที่ไหนวะ
ที่สวนหย่อมว่ะ
หมาอะไรอยู่วะ
เฮ้ย มีสีเหลืองกับสีน้ำตาลว่ะ
สีแม่งเหมือนหมาเราเลย
ไอ้น้ำตะกี้เองออกมาปิดประตูดีหรือเปล่า
ชิบหายแล้วเราลืมปิดประตูบ้านว่ะ
รีบไปดูดิว่าใช่หมานายหรือเปล่า
เออไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหมาหายเอาไงดีวะไอ้บูม
ก็ต้องรีบหาหมาไงเดี๋ยวจะไปกัดใครเพิ่มอีก
เออ ใช่เออ
เออไปเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้แล้วเลี้ยง นี่แหละเพื่อนแม่นายเราว่ามันมากัดตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอเพื่อนเราว่าเป็นฝีมือของหมานายแน่เลยเพื่อน
ถ้าพ่อรู้อ่ะแย่แน่เลยเราว่าไปตามหาหมาเราต่อเหอะ
ไป
ไป
เอ๊ะ นั่นบูมต้นน้ำนี่ บูมต้นน้ำ บูม
ครับ
มีอะไรหรือเปล่าลูก
พ่อหมาเราหายครับ
ใช่ครับคุณลุงโอเล่โอเลี้ยงหลุดออกจากกรง
งั้นขึ้นรถมาเลยขึ้นรถมาเลย
ไปต้นน้ำ
ครับพ่อไปแล้ว
ต้นน้ำหมาตกเมื่อไหร่ลูก
พอดีว่าผมเปิดประตูบ้านไปอะครับ แล้วผมลืมปิดประตูบ้านน้องน่าจะออกจากบ้านเวลานั้นแหละครับประมาณเที่ยง
ใช่ครับคุณลุง
แล้วเป็นยังไงบ้างตอนนี้ลูก
พ่อครับตอนนี้มีหมาไปกัดแม่ของบูมผมว่าน่าเป็นเอาแล้วเลี้ยงแหละครับ
ใจเย็นก่อนนะเด็กนะ โอเลี้ยงโอเลี้ยงไม่ใช่หมาดุนะลูก พ่อว่า เอาให้เจอตัวน้องก่อนนะ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยไอ้น้ำเทศบาลมาจับหมาไปแล้วอะ
เฮ้ยพ่อเทศบาลจับหมาเราไปแล้วพ่อ
จริงเหรอบูมโอ้ ทั้งสองตัวเลยวะเนี่ย
จริงเหรอพ่อเอาไงดีครับ
พ่อว่าใจเย็นก่อนลูกเราว่ากลับไปที่บ้านแล้ววางแผนกันใหม่ก่อน
ครับพ่อ
เฮ้ยต้นน้ำเราขอโทษนะเว้ยที่เป็นต้นเหตุให้หมานายหลุดอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนเราว่าจริงๆแล้วอะเราซุ่มซ่ามเองมากกว่าอย่างที่พ่อเราบอกแหละ อย่าโทษตัวเองเลย พ่อครับพ่อครับพ่อเจอหมาแล้วพ่อ
ใช่ครับคุณลุง
แม่เอาแล้วเลี้ยง
เฮ้ยโอเลี้ยงโอเลี้ยงนี่หว่า
เจอแล้วพ่อ
เฮ้ยโชคดี้
เอ
เจอหมาแล้วหมาลูกมาเร็ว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 เข้ามาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เรียกน้องลูกเรียกน้องสิ
มาเร็วมาเร็ว
มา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 
มาเร็วมาเร็ว เฮ้ยเรียบร้อยแล้วพ่อ
อืม
ทุกคนครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ความซุ่มซ่ามของผมอะทำให้ต้องเหนื่อยกันอย่างนี้
เป็นไงล่ะ พ่อก็เตือนหลายคนแล้วว่าระวังน้อง ดีนะถ้าเทศบาลเขาเจอน้องเขาเอาน้องไปด้วยทำไงอะเนี่ยยุ่งยากเลยเนี่ย
เป็นไงล่ะต้นน้ำทีหลังอย่าซุ่มซ่ามแล้วกัน
พ่อว่า
ขอโทษแล้วกัน
เราควรมีการทำโทษกันนะสำหรับคนที่ไม่รับผิดชอบวันนี้
เอา
อืม
ไอ้บูม
อะ
จำได้ว่าแม่นายโดนหมากัดใช่ไหม
อ่าใช่
พ่อครับแม่บูม มีปัญหาอยู่เดี๋ยวผมไปช่วยแม่บูมก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมส่งของขวัญปลอบใจแม่บูมก่อนนะครับสวัสดีครับพ่อไปเลยบูม
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้เจอกันครับลุง
เดี๋ยวลุง